เฮ้ยพ่อปะมี่นี่แต่กุ้งอ่อยต่อย้จ้ะ
โอ ยกุ้งครับ
ปูบ่มีเลยกุ้งอ่อยต้อยจ้าจังพี่น้องจังหลังนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะวันนี้ก็เป็นวันเด็กแห่งชาติจ้ะพี่น้องจ้าแม่ปามีพ่อปามีกับพาพี่น้องล่องหวยล่องห้องคือเก่าจ้ะใส่ตุ่มข้ามคืนอีกเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
กลับไปดูไปช่องพ่อพ่อปามีกับแม่ปามีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิได้สิหมานซ้ำใดจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับ
เป็นจังไดหลังแหลกเนาะเนาะได้ยินเสียงเป็ดเอ้าเออคืออยู่พ่อปามีคืออยู่
คือบอมือนี่
คืออยู่
อ้าว ไปแล้วแม่พ่อมิ
นี่เด้
เพิ่นก็สิใส่แหน่เนาะเอาเต้นดงๆอยู่หันละครับ
จ้าพี่น้อง แม่นจ้ะ
งับเลย
อาหารที่เฮาใส่กะแบบเก่าจ้ะพี่น้อง สูตรเก่าเนาะพอปะมีเนาะ
โค้ง แมนครับโค้งไก่คุกกะปิครับ พี่น้องที่มาใส่ ก็แนะนำให้มาย่ามก่อนแจ้งเนาะแม่ป้ามีเนาะ เพราะว่า
แม่ปะมีมื้อนี้มื้อนี้มาสายกว่าเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ ถ้าบ่ได้ถ่ายภาพก็แนะนำให้มาก่อนแจ้งครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมักอยู่มืดๆเนาะ
เอา จ้ะ อ๋อดูน้ำกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ดูน้ำแม่ปามี พ่อปามีคือเก่าจ้า ดูน้ำสาวอยู่อีบ่าวในคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง มันเฮาสิสุกสิหมานซำใดเนาะ
ครับ
เอ๊ะ โอ้ยพ่อแม่น นี่เพิ่นปัก หลังแรกแหกหมานจ้า ปลาเหลื่อมเขาแล้วเนาะแจงแล้วเนาะ
แม่นครับ
หลังแรกของเฮาจ้ะพี่น้องจ้า
หลังที่สองเนาะ
จ้า
เอาตั้งดีๆได้ไหมป้าหมี
เนาะ เอาพี่น้องตั้งพี่น้อง เห็นเลยพ่อปะมี่
มัวแต่แน มัวแต่แนมตุ่มเห็นบ่
เห็นเลยจ้า
สะพอแนม เอาให้เบิ่งแหน่
นี่ กลางว่างน้ำได้ไหลนี่ห้องแน่จ้าพี่น้อง เห็นโตกุ้งเลยจ้า พี่น้องเห็นบ่น้อ
โอ้น้ำไหล
เอาเดี๋ยวแม่ป้ามียกให้เบิ่งจ้าพี่น้องตอนใส่กับบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเนาะพ่อป้ามีเนาะ
แมนครับ
พี่น้องก็คือสิเห็นกันเรื่อยๆอยู่จ้าอุ้ยพ่อป้ามี มามามาลุ้นนำกัน นั่น
โอ
เห็นไหม้ สมไตอยู่จ้าพี่น้อง
เอางับเลยแม่ป้ามี
อ้าว คันตุ่มบ่ขาดนี่ก็สิได้แน่ทุกหลังอยู่ดอกจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่าอย่าให้เพิ่นขาดเท่านั้นละ <laughs> แต่ได้ขาดฟองหนึงเนาะ
แมนครับ
เก่งเถอะเด้อจ้ะกุ้งก็กระปูนี่จ้ะ อืม ถือปลาอันนั้นอีกแล้วพอผมอันปลาอันเพิ่นปักเจ็บๆตรงนั้น นี่มึงแน่
อืมตัวกุ้งครับมึง
จ้าพี่น้องตัวกุ้ง มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อเอานั่นๆๆๆๆๆ
ระวัง
ปลากดบ่ปลากด นี่จ้า
อืมกุ้งตัวนี้เนาะ
แม่น ก้อยกระตำเนาะพอปะมีเนาะ
แม่น
ถ้าแบบโคโยตีนี่ ใหญ่โพด ฮะ
แล้วแต่ผู้มักครับพี่น้อง
แต่ละคนก็มักบ่คือกันเนาะ
แม่นครับ อู้แต่ละตัวครับ
นี่ ใส่น้ำไหลๆเนาะ
ก็ใส่ซุ่มหาเนาะครับก็คิดว่าเพิ่นสิอยู่ไสเนาะแม่ปะมีเนาะ
ตัวนี้มีหอดกาบ อืมที่ออกปองเลย อ้าว
อ้าวสองหลังของเราครับ
ลังนี้เป็นจังได บ่มีอยู่บ่หลาย
ใส่ใหญ่ปานใด
เด้ เบิ่งไปนำกันเบิ่งไปนำกัน
เห็นบ่แนมบ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ขาดเนาะ
บ่เป็นหยังขาดหม้องขอด ขอดไว้ นี่เด้นี่
อ้าวได้อยู่ครับ ตื่มกันไปเนาะ
แม่นจ้ะ ตัวนี้แฮ่งใหญ่นี่ นี่ นี่
ใหญ่อีหลีครับ โดดลงน้ำคือเก่าซะละ
หนวดบักยาวเลยค่ะ บ่ลงดอก คุบเอาติ <laughs> เพิ่นบ่ไวคือไอ้กั้งดอกพอบ่มี โอ้หลังนี้มีปลาอีจ้ะกับกระปู ขาดนำพอบ่มี
ขาดบ่
บ่ ถ้าได้ขาดเนาะ
แม่นครับ เป็นป่าเนาะ
จ้ะปลาอีดจ้ะหรือว่าปลาหากล้วยจ้ะ หลังนี้หากินน้ำขอน <laughs> เอาเห็นอยู่พอป่ะมี่
<laughs> อ่ะเห็นอยู่บ่
จ้า ขึ้นเลยบ่
เอาไปเลย
ขึ้นเลยเนาะหากินน้ำขอนจ้าหลังนี่ เห็นรอยอยู่ได้นาน
อ๋อ
นี่แต่กุ้งอ่อยต่อย้จ้ะ
โอ ยกุ้งครับ
ปูบ่มีเลย อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆนี่
อย่าสั่นติล่ะ
มีแต่กุ้งจ้ะพี่น้องจ้าหลังนี่
อ่ะงับเลยเนาะ
จ้า ก็มีหลังเสกหลังบ่เสกเนาะ อืม กุ้งจ้ะพี่น้อง
อันนี้เอาออกมาเทข้างนอกครับ แม่ป้ามียัน กระติกตกคอนครับ
หลังนี้ก็ปูบ่เข้าพอโตเลยเด้อนี่
นะจังบ่ขาด
เบิ่งจ้าเบิ่งพี่น้อง กุ้งอ้อยต้อยจ้า เอามีปลาอยู่ ปลานี่สิเข้าตอนเช้าแล้วเนาะ
แม่นครับ ถือหลังละสนิทก็โอเคเลยเนาะ
แม่นจ้า
สะสมไปเรื่อยครับ อ่าขึ้นขึ้นมาเลยครับพี่น้อง หลังนี้ใส่เลิกแน่ครับ
เออเห็นรอยอยู่
อ่าเห็นรอยอยู่เพิ่นว่า
ไอ้แปดขาแปดขาโซ่เลย เห็นไอ้แปดขาเลย เอ้ย
อุ้ย
จังพี่น้องจังหลังนี่
แหมมาเบิ่งใกล้ๆ
มีปลาซิวเขาก็เพิ่นสิเต้นแห้งนี่
อืมโอ้ยมีป่าเนาะ
แม่นจ้ะกุ้งก็มีอยู่
เอางับออกมาเทเลยแม่ป้ามิ
อืมพี่ติดอยู่พี่ หาหาหม่องสิออกเลยทีละนี่ติดอยู่ ขอบพี่อ้าว คืออยู่จ้ะพี่น้องจ้า
โอนตัวนอหลังนี้เนาะ
โอนโตนจ้า อืม นี่จ้ะพี่น้อง กุ้งปูปลา ปลาซิวขาวกับตัวงามๆจ้ะ ดูน้ำสาวอยู่เบาในเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มาหน่อยมาหลายส่ำใดจ้ะ แต่ละมือก็ขาดการบ่ได้เนาะพอพอมีเนาะ
แม่นครับ
ของอยู่ในน้ำจ้ะพี่น้อง เอ้ยนี่ มึงแน่มึงแน่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า
บ่ขาดก็สิถือแน่อยู่ครับพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ มันขาดก็คือว่าละออกได้ เอ้ยมึงแน่พี่น้อง ปลาซิวเขานี่เขาเนี่ยมันเสาล่านี่ ปลาซิวเขาก็แกงแสบ
โอ้คันเขาแต่คืนตายแล้ว
เพราะว่าน้ำเลิกเนาะ
แม่นครับใส่จมเลยครับ
ปีกายนี่เฮาใส่ถึงหอนแมงดาเด้ใส่ตุ่มกลางคืนนี่ <laughs> ปีนี้บ่ทันถืออยู่จ้ะ
เอียนเอียนกับเขาเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่ป้ามีพี่น้องเพิ่นก็มาใส่คือกันแม่ป้ามี
โอ้ ตุ่มเพิ่นสิเป็นตุ่ม ตุ่มเขาได้โบกหน่อยๆก็ได้เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ มาเบิ่งของเฮาครับพี่น้องของเฮาสิ ใส่น้ำแคบบ่ได้ครับ
ห้องหลังใหญ่เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
หลังใหญ่ได้เปรียบเด้ <laughs> ถ้าน้ำกวางนี่หลังใหญ่ได้เปรียบเด้
อ่าลุ้นเบิ่งครับ
ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง
เห็นอยู่บ่ล่ะแม่ป้ามีบ่เห็นแล้วเนาะ เลิก
เห็นแต่เสือกนี่ละ นั่นติงอยู่ได้ล่ะ
อ้าวตีงอยู่
โอ้ติงอยู่จ้ะพี่น้อง
เอางับลงเลย
คืออยู่คืออยู่ นี่จ้ะ ของแม่ปามีจ้ะ อืมของเฮา
มีบ่กุ้ง
นี่
โอ้นี่เด้
กุ้งก็มีปูก็มีปลาก็มี นั่นนั่นน่ะโซ่พลังเลยโซ่พลังเลย ก็ยามแล้วเฮาจังสิแยกออกเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
หากินก็มานไผมานมันจ้ะพี่น้อง น้ำไหลเด้นี่ โอ้ยพอปะมีเอ้ย
มันจะได้
อ่ะคันถือนี่ก็ถือว่า สุดยอดเบิ่งปองขาด
อู้
พี่
ขาดลังตุ่มเลยเนาะ
ขาดหลังตุ่มเลย
เอ้าบ่ปานใดดอกครับพี่น้องขาดอ้าว
เอ้า
เป็นป่าครับ
ปานอยู่จ้ะพี่น้อง แสดงว่าปลานี่สุดเขายามเสาเนาะ
แม่นครับ
กุ้งกับปูนี่คือสิออกจ้ะพี่น้องคันแจ้งนี่หาหลายโลดจ้ะ ได้อยู่ดอกซ้ำนี้เนาะ อืม
อ๋อโอนโตนอยู่ครับ
<laughs> อืมขาดก็ขาดใหญ่เหลือเกิน ก็ย้อนเรือให้ให้หมู่เฮา
แนะนำพี่น้องที่สิใส่ครับยามก่อนแจงเนาะ
แม่นจ้ะ
ทำใส่ข้ามคืนครับ
เอ้ย สิเป็นปลาจ้ะพี่น้อง กุ้งกับปูคือสิออกก่อนแม่ปลาหมี่มาโอ้ยปลา ปลากระเดิดแม่นเอ้าเหลืออยู่ตัวหนึ่งกุ้ง <laughs> สะสมกันไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง มึงนี่จ้ะพี่น้อง ขย้อนเรือนะพอปามีเนาะ
ไม่เห็นครับ
ขย้อนเรือให้หมู่เฮา
หลังนี้ครับพี่น้อง โอ้ โดนเลย
รู้ดัง
จะได้
ใช้เลิกขนาดเนาะ เบิ้งเลิกๆชุดเสือกเลย เลิกๆนี่สิมีบ่ มีกระปู มีอยู่
เอาหลังนี้สิเทเลยครับพี่น้อง
นั่นนี่ถือเป็นกระปูจ้ะ เลิกโพดบ่
จังเป็นหินอยู่เนาะ
สงสัยเลิกโพด กุ้งกายได้พอบ่มีเลิกโพด งานได้ปลาตัวหนึ่ง ก็ได้กระปู ลงกันต่อล้างนาจ้า ล้างนี่ก็หากินน้ำใหม่อีกจ้ะพี่น้อง
หยามบ่ เลิกเนาะแนมบ่ค่อยเห็นครับพี่น้อง
เอาได้กุ้งอยู่พ่อพ่อมี ใส่วิซ่า หยุด ปุ๊บนี่
วิสาตัวเบา
<laughs> บักเบาๆ
ตัวเบาหกสิบกิโล
ถึงอยู่บ่ ห้าสิบแปด
ถึงบ่หลายครับ แนมเบิ่งก็ยังตัวใหญ่
แม่นจ้ะถึงบ่หลายแต่ตัวใหญ่จ้า กุ้งล้วนๆเนาะ หลังนี่
อีกหลังหนึ่งครับเป็นน้ำวังใหญ่เนาะแม่ป้าหมีเนาะ
จ้า
ลองเบิ่งครับพี่น้อง
เห็นรอยอยู่
เห็นรอยอยู่บ่
แม่น นั่น
อ่า เป็นป่าเนาะ
แม่นจ้ะปลาก็มีปูก็มี เอาขึ้นไปเทถึงฟังเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าฟังสั้นจ้ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าปลาสิเข้าโลด
หืมขาด
เอ้า ลงในไส
ลงแถวนั้นละ
<laughs> ลงในไสโอ้นี่เด้ โอ้ยขย้อนเพิ่นออกได้เด้อ
ก็ย้อนยังให้เนาะ
จ้า
นะกุ้งก็มีครับ
ปลาซิวเขาจ้ะ อีกหลังจ้า เบิ่งแหน่ หอมสิออกเลย
ขาดเนาะ ทางนี้ใส่อยู่สลามใหม่ครับพี่น้อง
มันขาดเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
ไม่ออกได้จ้ะแต่ว่ามีกุ้งตัวหนึ่งงามงามเด้อพอปะมีเด้อ อ้าวมื้อนี้เฮาหมานปลาเนาะกุ้งก็หมานจ้ะมื้อนี้ กระปูบ่ปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
นี่กุ้งตัวนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้า กุ้งก้ามกุ้งโมง เดี๋ยวแต่ผู้สิเอิ้นจ้ะพี่น้อง มันถือกับว่าคักพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปแต่พี่เห็นหอดปองขาดจ้ะพี่น้อง เนาะ แต่ก็เอาเมื่อสอนเก่านี่ละ
โอ้ขาดแห้งขนาดเนาะ
ขาดขาดขาดนี่จ้ะ เป็นไงจ้ะปองขาดพี่น้องปองปองขาดจ้า
คือ ก็ตามขาดแล้วครับถ้าขาดเนาะ
ก็ถือกับ แม่นจ้ะ แต่ก็มีกับปูอยู่พอพอมี ยังหลงเหลืออยู่ออกบ่เบิดบางทีละขนาดขาดนี่ คันสิไต่แบดมากอะยัน ภาพออกมาบ่งามเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยเลือกมาตอนเช้าจ้ะพี่น้อง ขนาดขาดยังเหลือให้อยู่ ยังได้แปดขาอยู่ นั่นคันบ่ขาดจ้ะพี่น้องเบิ่งติละจ้า
โอ้ ถ้าบ่ขาดเนาะ
บ่ขาด ให้อยู่จ้ะ
เอาหุบลงเลยก็ได้แม่ป้า
เบิ่งดูให้พี่น้องให้เบิ่งเลย หลังใดเพิ่นบ่ขาดจ้ะ อ่ะนั่งนี่ บ่ขาดจ้า บางหม่องก็ดุเด้อพี่น้องเอ้ยกระปูน
อู้กุ้งตัวนี้เนาะ
นี่จ้ะเอาเดี๋ยวจะให้เบิ่ง อืม โอ้ โดดไวแฮง สงสัยอยากลงสิ ปลากระถือ ถ้ามีเวลาก็ แยงเบิ่งตาเพิ่นก่อนเนาะพ่อปามีจั่งวางลงเนาะ
แม่นครับ
แบบนั้นน่ะก็สิชัวร์ดีจ้ะพี่น้อง กุ้งนี่ไปกินไกลบ่ได้จ้ะเพิ่นบ่ไปไกล
มาลุ้นเบิ่งอีกหลังนี้ครับพี่น้อง กลมๆซองมึงแหละเป็นจะได
เราเห็นรอยอยู่ ฉันบ่ขาดก็สิได้ลุ้นกันอยู่จ้ะ
อ๋อ ดินอยู่ครับ เป็นป่าเนาะ
<laughs> เป็นปลาจ้ะหลังนี้ ของเหลือ <laughs> เหลือจากเพิ่นออกจ้า โอ้ยได้มาทานอยู่ดอกพอปะหมี่นี่ ได้ตีเขานี่
ครับผมก็สิ้นสุดการเดินทาง
จ้ะ
ของเฮาเนาะการยามตุ่มครับพี่น้อง
กระตุ่มจำเก่าเนาะพอปะหมี่เนาะ
แม่นครับมื้อนี้ขาดแน่เนาะ
แม่นจ้ะมื้อนี้ขาดจ้ะพี่น้อง
ครับผมที่มาใส่ก็ต่อจากของเก่าเมื่อวานเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมทำเลก็ แล้วแต่หม่องถืกหน่อยถืกหลายครับพี่น้อง
แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังยังหมานอยู่จ้ะพี่น้อง เบิ่งผลงานกันเลยจ้า นี่จ้า มื้อนี้ได้เป็นปลาซิวเขาเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
กุ้งปูปลาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ปูบ่ถือคือมื้อวานเนาะ
แม่นครับกุ้งกุ้งก็สิอยู่ข้างล่างเนาะส่วนหลายปูเพิ่นก็สิไต่ขึ้นมาครับพี่น้อง
แต่ว่า จ้า ปลาซิวเขาก็ตัวงามงามจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่า ได้กินได้อยากกันเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับเกือบครึ่งกระติกเนาะ
จ้า จ้าพี่น้องผลงานมื้อนี้การมาใส่ตุ่มของเฮาเนาะพ่อปามีเนาะใส่ข้ามคืนจ้าพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่จ้าหมานพอได้กินได้อยากจ้าหากบ่เต็มติ๊กเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม แม่นครับ
เครื่องกระติกจ้าพี่น้องพิกัดกับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ